งานแต่งล่าสุดโอ้โห
ยังปวดหัวมาถึงวันนี้
ยัง <laughs> ยังยังไม่โอเค
โอเคแล้วโอเคแล้วดีดีแล้วฮะ
เออ มีภาพแบบวิเขาแชร์ความหวานของเราคู่เราเดินตัวติดกันเชีย
ก็ รู้ไหมว่าเออคลิปที่เขาแชร์กันตอนนั้นนะ
เออ
ตอนนั้นคือจำเหตุการณ์ไม่ได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า
เออเออ แต่แต่ว่านางก็แบบไปโกโก้ของนางไงไปสะกิดพี่หมากจะถ่ายรูปด้วย
อ๋อใช่คือตอนนั้นน่ะผมมาอยู่ข้างพี่มา
เออ
แล้วก็นางก็จะมาสะกิดสะกิดผมไปถ่ายรูปแหละแต่ว่าดันไปสะกิดผิดคนไงแล้วผมยืนบอกว่าว่าถ่ายรูปหน่อยแล้วผมก็เอ้าไม่ได้สะกิดเราเนี่ยผมหันไปแล้ว เอ้าสะกิดพี่หมากเฉยเลย
พี่หมากเออเขาบอกว่าแต่งตัวเหมือนกัน
ไม่เหมือน
ซึ่งไม่เหมือน <laughs> ซึ่งไม่ทุกคนบอกว่าไม่เหมือน
โป๊ะบอก
เออแต่ว่าภาพความหวานของเราก็แบบ ไม่ไม่แพ้ คู่หลักเลยไม่แพ้คู่หลักเลย
โอ้ยให้ให้จริงคู่หลักเขาเถอะเราก็แบบว่า นี่แบบคนเขาก็แคปๆไปอะไรเงี้ยเนาะก็
เขา
ร้องเพลงร้องเพลงเราก็
เขาไม่เหมือนเดิมเราก็ดูแลเขา
คือในจังหวะนั้นนะผมก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมหรอกฮะผมก็ไม่แน่ใจผมอาจจะแบบเข้าไปแย่งไมค์ขอร้องเพลงเหมือนกัน
เอาเหรอ เออแต่ก็แต่ก็แบบผ่าน
<laughs> ใช่ใช่ก็ แสดงความยินดีกับ เพื่อน คู่บ่าวสาวเหมือนกันก็ได้ถ่ายรูป
แล้ว
การสู่ขิต
อะไร
ทีนี้แบบว่าเขากดดันไหมเพราะว่าสาวๆก็อยากจะว่าเออเห็น
เออ
เรา
สาวๆเขาเริ่ม
มี plan จะพูดถึงไหมคะ
คือ มี plan ไหมก็ คุยกันแล้วกันเรียกเรียกว่าก็ก็มีการพูดคุยแหละเพราะยังไงการที่แบบเราแบบมีความสัมพันธ์มี อนาคตอะไรเงี้ยก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็อาจจะแบบยังไม่ได้แบบ fix ว่าต้องวันนี้วันนั้นเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
คู่เราก็ยาวนาน
ก็มีคุยกันอยู่เรื่อยๆอัปเดตกันตลอด
คู่เราก็ยาวนาน
นานไหมก็ประมาณนึงแล้ว
ใช่ไหม
เท่าไหร่ละปีกว่าจะคุยกว่าจะคบกันก็ สามปีกว่าได้แล้วมั้งนะประมาณนั้นครับสองสามปี
ซึ่งมันก็แบบพากัน ตัวแฟนเราเองก็แบบ ตอนนี้มาก็แบบเหมือนแบบเหมือนก็ เออ happy กับการ
happy happy แล้ว happy happy มาก
การใช้ชีวิตในตอนนี้แล้ว
ใช่ ก็พยายามใช้ชีวิตให้มันสบายที่สุดแล้วกันแล้วก็แบบใช้ชีวิตแบบที่ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้คาดหวังให้มันเป็นยังไงหรือไม่เป็นยังไงอะไรเงี้ย
แล้วอย่างตัวเราเองเนี่ยเรามีแผนหลงๆของเราไหมว่าเราจะแต่งงานอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เชื่อไหมว่ามีนอ่ะตอนเด็กๆก่อนก่อนเข้าวงการเลยอ่ะตอนนั้นแบบอยู่ป .หก
เออ
แล้วพ่อเราอะมีลูกอายุอายุเยอะประมาณหนึ่งแล้วแล้วมีเพื่อนคนหนึงอ่ะพ่อแบบเท่มากอ่ะเป็นวัยรุ่นแล้วก็ขับรถมาส่งขับมอเตอร์ไซค์มาส่ง อยากเป็นแบบคุณพ่อวัยใสอะเขาบ้างว่ะ
โอ้โหคุณพ่อไอ้สัส
ตอนนั้นนะตอนตอนป .หก อ่ะ
เออ
แล้วก็เออพอมันโตขึ้นมามันก็โหมันก็ยากนะในในแบบทุกวันนี้เนาะการจะแบบมีแบบครอบครัวหรือว่ามีอนาคตอะไรมันต้องวางแผนเยอะมาก
เฮ้ยแต่ภาพ
แต่บีเองเขาก็บอกว่าเออเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากมีลูก
อยากมีแล้วด้วยเหรอเอาแล้วไง
เออ
ใช่เขาวางแผนว่าเขาอยากมี
ใช่ใช่ใช่วาง วางแผนพูดคุยเพราะว่าอย่างอย่างปีนี้ดรีมก็ สามสิบแล้วเงี้ยก็น่าจะแบบก็ตอนนี้ก็คุยกันอาจจะแบบไปแบบฝากไข่ไปอะไรไว้ก่อนแล้ว
ก็คือบอกบอกให้น้องบอกให้น้องเตรียมตัวแล้ว
ประมาณนี้ ใช่แล้วก็บอกทุกๆคนว่าแบบใครที่แบบ สามยี่สิบเก้าสามสิบอะไรเงี้ย ต้องพี่โตต้องไปฝากไข่นะ
อ่ะ อันนี้อันอันนี้คือแบบเร็วๆนี้จะไปฝากใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ก็มีมี plan กันแล้วเพราะเพราะว่าเรารู้สึกว่าด้วยอายุด้วยด้วยอะไรด้วยด้วยเทคโนโลยีสมัยเนี้ยมันมันสามารถทำให้แบบถ้าเราวางแผนจะแบบมีอนาคตร่วมกันจริงมันก็ควรจะต้องทำให้มันดีที่สุด
เออ
ไม่ใช่ว่าแบบรอไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมีคุยกันอยู่อัปเดตกันตลอดใช่
อุ๊ยแสดงว่าภาพเป็นเจ้าบ่าวภาพเจ้าสาวภาพมีอยู่ในหัวแล้วเหรอ
ยัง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 ไม่ได้โอ้โหชัดมากเลยอะยังยังก็แบบ
อ๋อแล้วแล้ว เออเออ
ค่อยๆคุยกันไปครับผม
เออ ซึ่งเราก็โตขึ้นทุกวันเนาะ
ใช่แก่ขึ้นทุกวันแล้วเนี่ย
อย่าพูดคำว่าแก่ลูกทีนี้มันสะเทือนใจ
อย่างอะไรอะไรในตัวของดรีมที่ทำรู้สึกว่านี่เรารักผู้หญิงคนนี้จังเลยอยากแบบ
อะไรในตัวเขาผมว่า ผมว่าผมก็เติบโตมาในรูปแบบหนึ่งแล้วกันแล้วการที่มีเขาเข้ามามันทำให้ชีวิตผมมันแบบ ได้รู้จักกับโลกอีกสีหนึ่งอีกแบบหนึ่งเนี้ยแล้วเราก็ดีใจที่เราเห็นมุมของเราเองในรูปแบบนั้น การการมีเขาอยู่ทำให้แบบเราแบบสดใสขึ้นสว่างขึ้นได้เห็นมุมมองที่หลากหลายขึ้นอะไรเงี้ย มันก็แบบแชร์กันอ่ะ
เออแต่เราก็พร้อมแล้วแหละฐานะการเงินฐานะครอบเออทั้งบ้านทั้งอะไรอย่างนี้
ก็ ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะแต่ก็ก็เรื่อยๆแล้วก็ต้องวางแผน
ทางผู้ใหญ่เร่งไหมผู้ใหญ่เร่งไหมทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเร่งไหมแบบเฮ้ยแต่งกันได้แล้ว
ไม่เร่งครับไม่เร่งครับไม่ได้พูดคุยกับทางผู้ใหญ่
หรือว่าเรายังเหลือแบบแผนชีวิตที่เราแบบอยากจะแบบ
มีอยู่มีมีแผนชีวิตที่ต้องจัดการด้วยทั้งสองคนครับยังมีแผนชีวิตที่ต้องจัดการแต่ว่าเราก็มีแผนของเราเองมีแผนร่วมกันด้วยว่าถ้าไปถึงจุดนั้นจะเป็นยังไงไปถึงจุดนี้ควรจะต้องเป็นยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เพราะว่าเขายังเป็นนักร้องเบอร์หนึ่งออกออกคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้อยู่
ใช่ ใช่ใช่ทุกคนก็มีภาระ ไม่โดยเฉพาะงานแต่งคนอื่น
เออเขาอยากเป็นนักร้องมากๆจริง
ใช่
เออ
ตอนนี้เรามีความกังวลอะไรบ้างในชีวิตคู่ของเรา
กังวลอะไรบ้างหรอ คือ
มันติดอะไรที่แบบว่ายังแบบ
เราเราว่ามันก็คือความความมั่นคงอะคือเราเราและเขาก็ยังเพิ่งแบบมีโอกาสได้แบบ ศึกษาหรือว่าวางแผนอนาคตอย่างเงี้ยแล้วมันก็เห็นว่ายังมีอีกแบบหลาย part มากๆที่เราต้องแบบ ทำมันให้สำเร็จก่อนต้องแบบ ใช้ชีวิตกับมันก่อนอะไรเงี้ยฉะนั้นแบบถ้าถามเรื่องแบบโหจะแบบแต่งเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ใช่แบบเร็วๆนี้แต่ว่าก็มีคุยกันอยู่ตลอด
โอเคครับ
ขอบคุณครับ